สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสแน็ค
ผมไซอิ๋ว
วันนี้พบกับรายการ สมอ Talk
คุยประเด็นเค้นสาระวันนี้เราจะพาทุกท่านไปคุยเกี่ยวกับประเด็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ นั่นก็คือ
วันมาฆบูชา
ซึ่งวันมาฆบูชาเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับชาวพุทธ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เราก็จะมาถกกันกับท่านสแน็คนะครับ ก็เข้าเรื่องเลย แล้วกัน
ยิงมา
หิว <coughs> วันมาฆบูชาเนี่ยเหตุการณ์สำคัญก็คือว่าเขาเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาต มีอะไรบ้าง
คำว่าจาตุรงคสันนิบาตแยกองค์ประกอบมาก่อนจตุระแปลว่าสี่ อังคะหรือองค์แปลว่าส่วนประกอบและก็สันนิบาตก็คือการประชุมหรือการชุมนุมกันดังนั้นก็หมายความรวมๆว่าการประชุมหรือการรวมตัวกันโดยมีองค์ประกอบสำคัญ4ประการ4ประการนั้นได้แก่อะไร1ก็คือพระภิกษุ 1,250 รูปมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูปหรือบางที่อาจจะเรียกว่า 1,250 องค์เช่นโรงเรียนผมตอนเป็นเด็กๆเนี่ยจะแบบชอบเลยว่าเป็นเพลงแบบ
อืม
มาฆะมาฆบูชารู้กันว่าวันเพ็ญเดือน3 คนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือน3มาชุมนุมกันจาตุรงคสันนิบาต
อืม
วันประหลาดน่าอัศจรรย์พระอรหันต์มาชุมนุมกัน 1,250 องค์ใช้คำว่าองค์แทนกับพระอรหันต์ก็คือเป็นลักษณะนามของพระอรหันต์เนาะแล้วก็วันนี้จะมาถกกันเลยว่าพระที่มาชุมนุมกันเนี่ย 1,250 องค์จริงไหม
อืม
ประเด็นที่2พระอรหันต์ทั้งหมด พระที่มาประชุมกันทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพอันที่3ก็คือล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือพระพุทธเจ้าเป็นคนบวชให้เอง
อืม
เพราะว่าสมัยนั้นก็ไม่มีคนอื่นบวชให้นอกจากพระพุทธเจ้าใช่ไหมแล้วก็อีก ประเด็นหนึ่งก็คือเป็นวันเพ็ญเดือน3ไอ้วันเพ็ญเดือน3นี่นับแบบไทย ต้องรู้ก่อนว่านับแบบไทยแต่ในความเป็นอินเดียเนี่ยมันจะเป็นตรงกับวันเพ็ญเดือน11ของอินเดีย
อืม
ซึ่งใช้คำว่ามาฆะ เดือนมาฆะก็คือเดือน11ของอินเดียนะครับวันนี้ถกเป็นทีละประเด็นเลย
อืม
ซาอิ๋วจะยกข้ออะไรมาพูดก่อน
<coughs> ประเด็นแรกเราพูดถึงเรื่องของ ดวงดาวก่อนแล้วกันว่าวันนี้เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงขึ้น15ค่ำเดือน3หรือว่าเป็นวันเพ็ญ15ค่ำเดือน3
ดวงดาว
ดวงจันทร์เสวยมาฆฤกษ์คำว่ามาฆฤกษ์เนี่ยอยากจะให้อธิบายว่าเสวยยังไงคือยังไง
เสวยมาฆฤกษ์แต่ต้องอย่างหนึ่งว่า ในภูมิประเทศของเอเชียทั้งหมดเนี่ยใช้ดวงจันทร์ในการนับวันเดือนปี
อืม
ซึ่งแตกต่างจากดินแดนตะวันตกที่จะใช้ดวงอาทิตย์
อืม
ที่เรียกว่าสุริยวิถีหรือสุริยคติ
สุริยคติ
เราใช้จันทรคติก็คือคติตามดวงจันทร์นะครับซึ่ง มาฆฤกษ์เนี่ย ได้บอกไปแล้วว่าเป็นเดือน 11 ของอินเดียแต่เป็นเดือน 3 ของไทยซึ่งเรียกชื่อไม่เหมือนกัน ดวงดาวที่สำคัญที่จะบ่งบอกถึงมาฆฤกษ์เนี่ยบางทีเรียกไปหลายอย่างหลายชื่อก็เหมือนกับประเทศเราประเทศจีนประเทศอะไรเรียกชื่อดวงดาวกลุ่มดาวนั้นไม่เหมือนกันแล้วแต่จินตนาการของชนชาตินั้นว่าจะจินตนาการเป็นอะไรอินเดียจินตนาการได้หลายอย่างเหมือนกันในแถบเพราะอินเดียต้องอย่าลืมว่ามันกว้างใหญ่มากเป็นประเทศที่กว้างใหญ่มหาศาลมากภาคเหนือก็เรียกอย่างหนึ่งภาคใต้ก็เรียกอย่างหนึ่งการนับศักราชหรือการขนาดการวัดนับปฏิทินเนี่ยภาคเหนือภาคใต้ก็นับไม่เหมือนกัน บางภาคเหนืออาจจะนับเริ่มต้นด้วยข้างขึ้น แต่ภาคใต้อาจจะเริ่มต้นเดือนด้วยข้างแรมอย่างเงี้ยซึ่งก็แตกต่างกัน ดวงดาวนะครับปัจจุบันเนี่ยที่เรียกว่ากลุ่มดาวที่เรียกตามชื่อโรมันเนี่ยคือชื่อกลุ่มดาวลีโอเหมือนยี่ห้อหนึ่งอ่ะลีโอก็หมายถึงสิงโตกลุ่มดาวสิงโตประกอบด้วยดวงดาว8ดวงนะครับกลุ่มดาวเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้ามาสู่กลุ่มดาวลีโอดวงจันทร์เสวยเข้าสู่มาฆฤกษ์มาฆฤกษ์ก็คือเอาเดือน3ของไทยหรือมันจะเป็นเดือน3ก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นนับจากจันทรคติเนี่ยมันจะอยู่คาบเกี่ยวระหว่างกุมภาแล้วก็มีนา
นี่นะ
ก็คือปลายกุมภาเข้ามีนา ซึ่งดาวเนี้ยที่ว่ามาฆฤกษ์เนี่ยถ้าพูดตามไทยเดือน3เนาะเดือนถ้าเป็นเดือนของอินเดียคือเดือน11เนี่ยมาฆฤกษ์บางคนก็จินตนาการมีดวงดาว5ดวงนะครับบางคนก็จินตนาการว่าเป็นดาวหงอนไก่เป็นดาวโขมูดเป็นดาววานอนหรือเป็นดาวงูตัวผู้ก็แล้วแต่ ชนชาติอินเดียก็แบ่งประเทศยิ่งใหญ่เนี่ยก็มองเห็นในแตกต่างกันเพราะลักษณะมันจะเป็นงอๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้ามาในกลุ่มดาวนี้ก็แสดงว่าดวงจันทร์เมื่อเต็มดวงนะครับโคจรเข้ามาในกลุ่มดาวคนนี้ก็คือว่านี่คือการเปลี่ยนเดือนของเดือนใหม่ซึ่งแต่ละเดือนก็จะมีดาวหมู่ดาวเนี่ยที่เป็นหมู่ดาวประจำเดือน
อืม
ดังนั้นในความคิดเนี่ย ถ้าเอาหลักความคิดของตะวันตกมาคิดเนี่ยหมู่ดาวเนี่ยหมู่ดาวลีโอเนี่ยก็คือราศีสิงห์
อืม
ซึ่งถ้าเป็นดวงอาทิตย์เนี่ยจะเข้าเมื่อเดือนสิงหาคมแต่เนื่องจากเป็นดวงจันทร์ที่เราเป็นคติของดวงจันทร์เนี่ยจะเข้าเมื่อเดือนประมาณเดือนกุมภามีนา นะครับซึ่งนับแตกต่างกันนะต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับส่วนนี่แหละคือเรียกว่ามาฆฤกษ์ ซึ่งแปลกไหมที่พระอรหันต์มาชุมนุมกันในวันนี้ก็ไม่แปลกเพราะว่าปกติพระอรหันต์หรือพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีกฎที่ว่าจะมาฟังธรรมก็คือฟังธรรมในวันที่เป็นวัน5ค่ำวัน15ค่ำวัน8 ค่ำอยู่แล้วนะครับ
อืม ทุกกึ่งเดือนก็ได้
ทุกกึ่งเดือนนะเรียกว่าเป็นปักขณนาเนาะ
อืมปรับครับ
แล้วก็ พอมาถึงเนี่ยวันนั้นก็เป็นวันที่อะไรพระจันทร์เต็มดวงเปลี่ยนเดือนใหม่ก็เป็นโอกาสดีอะที่เราจะมาประชุมนุมกันใช่ไหมก็เป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมก็มาชุมนุมวันนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าพระอรหันต์มาชุมนุมกันพันกว่าองค์
อืม
พอประเด็นต่อไปเราจะพูดเรื่องอะไรดี
อืม
นับตัวพระอรหันต์เลยไหมต้องย้อนไปพุทธประวัติสักเล็กน้อยไหมมีเกร็ดพุทธประวัติเล็กน้อยไหม หลังจากพุทธองค์ตรัสรู้นะครับประทับอยู่โคนโพตรัสรู้แล้วพระพุทธองค์ก็พิจารณาว่าจะสอนใครดี
อืม
พอจะสอนใครดีก็เดินทางไปที่ ตำบล อุรุ
รู้เวลาเสนานิคม
เวลาเสนานิคมเนาะไปเปิด
อิสิปตนมฤคทายวัน
ป่าอิสิปตนะมฤคทายเพื่อโปรด
เพื่อที่จะไปโปรด
ชฎิลเฮ้ยปัญจวัคคีย์ก่อน
ปัญจวัคคีย์ก่อน เดี๋ยวใจเย็นก็คือไปโปรดปัญจวัคคีย์ เมื่อกี้เกือบพูดว่าปัญจวัคคีย์สามพี่น้อง
เออ กำลังตีกันหมดเลยเชิญ
เมื่อกี้พูดถึงชฎิลไง
ไปปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานามะและอาสชิซึ่งเคยเป็นอุปถากในสมัยที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยา
ทั้งห้า อัสสชิ อ่า
และทีนี้ก็เหมือนกับว่า ไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วเพราะว่าท่านหันไปเสวยพระกยาหารไม่มาทรมานตนเหมือนที่เป็นความเชื่อของตนเองว่าการทรมานตนนำไปสู่การหลุดพ้น
อ่า อ่า
ใช่ไหม
พระพุทธเจ้าก็ไปปราบทิฏฐิ
ไปปราบทิฏฐิไว้
ห้าสหายนี้อ่า
ใช่แล้วทีนี้วันนั้นก็คือวันอาสาฬหบูชาและทีนี้วันนั้นเป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมหรือว่าบรรลุโสดาปัตติผลจากการแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า
อ่า อ่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหรือว่าปฐมเทศนาหรือเป็นธรรมกันแรกที่พระพุทธเจ้าได้แสดง
และ อ่าอ่า อืม
อะไรทีนี้แล้วก็เขาเรียกว่าวันนั้นเป็นวันพระธรรม
ใช่เป็นวันพระธรรม แล้วก็เป็นวันที่วันต่อมาเป็นวันที่เกิดพระสงฆ์
เกิดพระ
เกิดพระสงฆ์นั่นคือพอธรรมจักรไปแล้วใช่ไหมครับได้แค่โสดาบันหนึ่งพระอัญญาโกณฑัญญะได้แค่โสดาบันก็เลยวันต่อมาก็เลย เทศต่ออีกกันหนึ่งชื่อว่า
เทศต่อ อนัตตลักขณสูตรนะทีนี้
อนันตรคณสูตร
ก็
ก็
เลยได้
ได้บรรลุ
เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดแล้วทีนี้ท่านก็ได้ส่ง
ใช่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด พอเป็นพระอรหันต์แล้วก็บวชตามพระพุทธองค์ใช่เนาะ
นี่แหละนี่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา
เอหิภิกขุอุปสัมปทาครั้งแรก
เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือรูปแรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ
แล้วก็ลองไป
ต่อไป ภัททิยะมหานามะโกณฑัญญะวัปปะก่อนวัปปะภัททิยะมหานามะ
อ่า มหานามะและก็อาสชิ
อาสชิเป็นรูปสุดท้าย
การบวชที่ก็จะบวชตามว่าใครเกิดก่อนนะครับคือลักษณะของการบวชเนี่ยถ้าสมมติบวชวันเดียวกันก็จะเรียงว่าถ้าใครเกิดก่อนเรียงตามวันเกิดเลยครับใครเกิดก่อนแล้วก็จะเรียงไล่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 ไป
อืม อืม
จนถึงคนที่อ่อนอายุที่สุดก็จะได้บวชเป็นคนหลังนะครับและจากนั้นพุทธองค์ก็ยังสั่งเลยว่าทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือ
อืม
ไปเผยแผ่พระศาสนา
อืม
ต่อมาพุทธองค์เดินทางต่อ
อืม
เดินทางต่อวันนั้นไปประทับอยู่หมู่บ้านหน้าหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
มีบุตรหัวหน้าหมู่บ้าน
ชื่อว่ายสะ
ยสะ
ยสะ
ท่านยสะเนี่ยก็ประวัติคล้ายๆพระพุทธเจ้าเลย
อืม
คือ อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเบื่อหน่ายอะครับเกิดเบื่อหน่ายแล้วก็ได้เดินออกไปว่าโอ้ที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะพระพุทธองค์เดินจงกรมอยู่พระพุทธองค์ก็เลย
อืม
กล่าวขึ้นว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวาย เพราะไอ้คนที่แบบหุ้ยเรากำลังทุกข์อยู่ทำไมมีคนพูดขึ้นมาอย่างนี้ว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายเป็นยังไงใช่ไหม พระยสะเข้าไปหาเลย กราบพระพุทธเจ้าแล้วก็ ขอฟังธรรมพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอนุบุพพีกถาต่อด้วยอริยสัจสี่ให้ฟัง
อืม
ให้ไซอิวจะอธิบายว่า
อืม
อนุบุพพีกถาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม คืออนุบุพพิกถานี้ก็คือเป็นเหมือนกับการปูพื้นไปก่อน
ปูพื้น
แล้วค่อยไปสู่เขาเรียกว่าไล่ตามลำดับไป
เหมือนกับเรามาตอนแรกก็ต้องเรียนกอไก่กอกาก่อนแหละ
อนุบุพพิกถา ใช่ใช่ก็คือค่อยๆไล่ลำดับไปคือปรับพื้นก่อน
อ่า
ทีนี้ก็คือมี5ประการเรียกว่าอนุบุพพิกถา5ประการ ข้อที่หนึ่งก็พูดถึงทานกถา
อ่า
ก็คือการแบ่งปันการเสียสละการให้อะไรแบบเนี้ยที่เราก็คุ้นเคยกันดี
อืม
ต่อไปเมื่อรู้จักให้แล้วก็เป็น
รักษาศีล
รักษาศีลก็เรียกว่าศีลกถา
อืม
ก็คือการทำกายวาจาหรือว่าความประพฤติให้ถูกต้อง
อ่า
อ่า
ต่อมาก็พูดถึงว่ารักษาศีลให้ทานรักษาศีลแล้วไปอยู่ที่ไหนไปสวรรค์
อืม ไปสวรรค์เรียกว่าสัคคกถา
ไปสวรรค์ เรียกสาขาขายแล้วก็ต่อมาสวรรค์เนี่ยมันยังมีสิ่งที่กันดารอย่างนึงก็คือมันจะไปเสพติดในความเป็นสวรรค์เสพติดในความสุขสบายหรือว่าเรียกว่าเสพติดรวมๆว่าเรียกว่ากาม
อืม อืม ใช่ อืม อ่า อืมก็จริง
คำว่ากามนั้นไม่ได้หมายความว่าการเรื่องมุ้งหมอนเรื่องในมุ้งในหมอนอย่างเดียวแต่กามหมายถึงการเสพติดในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นกามทั้งหมด
ไป อ่า อ่าใช่ ใช่ใช่
ดังนั้นพุทธองค์จึง มีต่อจากสักขกถาก็คือ
กามาทีนวกถาก็คือการเห็นโทษอาทีนวะคือโทษกามะก็คือความใคร่ใช่ไหมคือเห็นโทษในกามทั้งหลายว่าคือถ้าไปเสพติดแล้วพัฒนาคุณธรรมไม่ขึ้น
ของ อ่า ไม่ขึ้น
คุณจะไปยึดติดใน
ใช่
แค่แบบสวรรค์อะไรแบบเนี้ย
อ่า
คุณมันมีระดับคุณธรรมที่สูงขึ้นไปกว่านั้น
ใช่คือทำดีแต่ต้องไม่ติดในความดีนั้น
อ่า อืมนั่นแหละ
เพราะผลของความดีนั่นก็คือพาให้เวียนเกิดเวียนตายอยู่นั่นเอง
อืมใช่
นะครับต่อมา
ต่อมาเมื่อเห็นโทษของกามแล้วก็นำไปสู่เนกขัมมานิสังสากถา
เห็นความของกามแล้ว ก็คือการออกบวชการสละกาม
อืม ใช่
ก็คือพูดง่ายคือออกบวชออกประพฤติออกปฏิบัติ
ใช่ ครับ
พอออกประพฤติปฏิบัติแล้วจะยกขึ้นต่อไปคือต้องยกขึ้นอริยสัจสี่
อืม
เห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยเห็นนิโรธก็คือ
อืม ความดับ
ทางจะออก
นิโรธคือความดับทุกข์
นี่คือความดับทุกข์แล้วก็มรรคก็คือวิธีทางที่จะดับทุกข์
อ่า อืม
ขึ้นมรรคแปดก็คือต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อน
สมาธิฏฐิก็คือปรับทัศนคติ
ปรับทัศนคติก่อน
ปรับทิฏฐิให้ถูกต้องเมื่อถูกต้องแล้วเรามีความเห็นถูกต้องความคิดเราก็ถูกต้องเมื่อความคิดถูกต้องสัมมาวาจา
ว่า
การพูดจาก็จะถูกต้อง
การกระทำก็ถูกต้องไปสู่สัมมาสมาธิแล้วจะยกขึ้นปัญญา
อืม ใช่
ตอนนี้ สิ้นสุดตรงนี้ พระยสะ ได้ดวงตาเห็นธรรมคือได้พระโสดาบัน
ดวงตาเห็นธรรมก็คืออืม
ตอนนั้น หลังจากนั้นก็คือพ่อแม่ของพระยสะก็โอ้ยลูกฉันหายไปไหนใช่ไหมครับแล้วก็ตามหาให้คนชงคนใช้ตามหาเลยพระยสะ ก็ ไม่เห็นละพ่อดิตามหาเดินเข้าป่าไปพอเข้าป่าไปพระพุทธเจ้ารู้ด้วยพยานแล้วว่าถ้าให้เจอกันเนี่ยจะเป็นการขัดขวางบรรลุอรหันต์ของลูกชายดังนั้นก็เลยพลางตาไม่ให้
อืม อืม
พ่อของพระยสะเห็นพ่อก็ไปถามไอ้ ท่านสมณะท่านเห็นลูกชายของฉันไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเลยฟังอันนี้ก่อน
อืม
พุทธเจ้าก็เทศซ้ำอีกอนุบุพพีกถาแล้วก็อริยสัจสี่ซ้ำอีกรอบพระยสะก็บรรลุพระอรหันต์ในตอนนั้นเมื่อเทศจบลงนะฮะแล้วจากนั้น พระพุทธเจ้าก็คลายสิ่งที่ลวงออกก็คือมองให้เห็นว่าโอ้พ่อลูกเจอกันโอ้ก็พ่อเห็นลูกก็ดีใจใช่ไหมครับแล้วบอกว่าโอ้ชวนลูกกลับบ้านแต่พระองค์ก็เลยว่าเฮ้ยลูกของท่านบรรลุพระอรหันต์แล้วไม่สมควรแล้วที่จะกลับไปอยู่เป็นโยม
อืม อืม อืม
จากนั้นโอ้นี่เป็นโชคของพระยศแล้วเนี่ยพี่ลูกโชคของลูกชายแล้วก็ทำไงพระยศก็บวช
อืม
พ่อก็ทำไงพวกนี้นิมนต์ไปฉันจังหันเช้าที่บ้าน พอไปฉันจังหันเช้าพระพุทธเจ้าแล้วพระยศก็ไปเทศ ให้บรรดาแม่แล้วก็ภรรยาเก่าของพระยศฟังก็ได้บรรลุธรรมก็คือได้พระโสดาบันไปตามๆกันเนาะ
อืมใช่
หลังจากนั้นพระยศนี่มีเพื่อนที่เป็นสหายอยู่
อ่าอืม54
54 คนก็ออกบวชตามพระยศไป
อ่า ใช่
ต่อมาหลังจากพระยศพระพุทธองค์ก็เดินทางต่อไปอีก
ใช่
ฝ่ายพวกพระยศก็ออกไปเผยแผ่พระธรรมต่อ
ใช่
ต่อมา
ภัททวคี
ภัททวคีก็คือพวก
มีอยู่ 30พวก 30
30 พวก30ก็คือเป็นเจ้าชายของในตระกูลแถวกษัตริย์แถวนั้นแหละ
อืม
ก็คือ ส่วนใหญ่นะมีภรรยาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีเจ้าชายองค์หนึ่งเนี่ยยังไม่มีภรรยา
อืม
ก็เลยทำยังไงล่ะจะไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวก็จะแบบเสียหน้าไม่มีภรรยาไปกุ้งกิ้งใช่ไหมก็เลยไปทำการเช่านางโสเภณีอ่ะก็คือหญิงคณิกาหรือหญิงงามเมืองเนี่ยเข้าเช่าไปน่าจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ต้องใช้ในการน่าจะได้ถอดเสื้อผ้าเพราะว่าปรากฏว่านางโสเภณีน่ะขโมยเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับทองหยิงทองหยองของเจ้าชายองค์นั้นไป
อืม อืม อืม
ดังนั้นไปบอกเพื่อนนะโอ้ทำยังไงใช่ไหมล่ะเพื่อนก็ พยายามที่จะต้องตามหาช่วยกันเพื่อจะเอาทรัพย์สมบัตินั้นคืนนะครับเพราะตามไปเป็นกลุ่มเลย
อืม
จะไปเจอพระพุทธเจ้านั่งอยู่บนโคน
ในไร่ฝ้ายมั้งน่าจะไร่ฝ้ายนะอืม
ในไร่ฝ้าย ในไร่ฝ้ายก็เลยถามว่าท่านสมณะ ท่านเห็นผู้หญิงลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ผ่านมาไหมเอาแล้วท่านตามหาอะไรล่ะพระพุทธองค์ก็ทำท่าถามก็ว่าตามหาหญิงขโมยของอะไรเนี่ยพูดไปโอ้ยท่านอย่าไปตามหาเลย
อืม อืม
ตามหาสัจธรรมดีกว่า
อืม
สัจธรรมคืออะไรเห็นไหมพระพุทธองค์ก็เทศนาอีก พอเทศนาจบลงทุกคนต่างบรรลุคือคุณธรรมขั้นต้น
อืม
คือตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปแต่ยังไม่ถึงมีใครบรรลุพระอรหันต์ก็ถือบวชกับพระพุทธองค์แล้วก็พระพุทธองค์ก็ไปเผยแผ่พระธรรม ต่อมา
ต่อมาก็คือไป โปรดชฎิลทีนี้มาถึงสามชฎิลสามพี่น้อง
ชฎิลสามพี่น้อง พูดถึงข้อชฎิลชฎิลก็มีรากศัพท์เดียวกับคำว่าชฎา
อืม
ก็คือลักษณะของนักบวชในสมัยอินเดียเนี่ยโบราณเนี่ยจะถือการโกนผมกับไม่โกนผมถ้ามีการโกนผมก็เช่นแบบพระภิกษุในพุทธศาสนาหรือในศาสนาเชนที่จะมีการโกนผมพวกนี้ก็เป็นนักบวชอีกประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งไม่โกนผม แต่จะไว้ผมลักษณะที่เป็นมวยสูง
อืม
ก็คือมีเท่าไหร่ก็ม้วนขึ้นไปเรื่อยๆม้วนขึ้นไปเรื่อยๆที่สูงลักษณะเหมือนกับชฎาก็เลยเรียกว่าชฎิลนะครับ
อืม
แล้วก็ไปที่ตำบลนี้ชื่อตำบลว่าอุรุเวลกัสสปะ อุรุเวละเสนานิคม
อืม
เพราะว่ามันก็น่าจะตั้งเป็นชื่อของท่านอุรุเวลกัสสปะนั่นแหละที่เป็นเจ้าสำนักใหญ่อยู่นั่นท่านอุรุเวลกัสสปะนี่ก็เป็นสำนักเรียนใหญ่มีลูกศิษย์ลูกหา500 แล้วก็มีน้องของท่านชื่อว่าท่าน
นาทีกัสสปะ
นาทีกัสสปะมีบริวารอยู่
300
300แล้วก็ขยากัสสปะมี
พญากัสสปะมี
บริวาร200นะครับ
ก็เป็น 1,000 พอดีแล้วก็รวมอีก3พี่น้องก็คือเป็น
ใช่ก็
1,003 องค์
1,003 องค์ แล้ว จากนั้นก็
จากนั้นก็คือพระอัครสาวกแล้วทีนี้นะ
ใช่พระยสะ
ก็คือ พระ
พระขออภัยครับก็คือพระอุปติสสะและก็โกริตะ
อุปติสสะ อุปติสสะและโกริตะสมัยนั้นก็เป็นลูกของ
ลูก
เจ้าบ้านนะโกริตะคาม
เจ้าบ้านก็คือเป็น ใช่ใช่และ
อุปสิตะคาม อุปติสสะคาม
ก็คือเป็นลูกของเจ้าบ้านก็คือเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านถ้าพูดไปแต่ผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นกำนันอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นผู้มีทรัพย์มากของแต่ละอำเภอแต่ละตำบลที่เป็นหมู่บ้านนั้นน่ะก็จะเป็นคนที่แบบไปครองขุมอำนาจก็จะเป็นตั้งตนเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งตนเป็นหัวหน้าหมู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นก็คือ
<laughs> ลูกพยาบาล
ทั้งสองคนก็เป็นสหายกันตั้งแต่เป็นเด็กใช่ไหมล่ะก็ เดินทางไปไหนก็ไปเที่ยวด้วยกันวันหนึ่งรู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกว่า ไปเที่ยวเนี่ยมันไม่สนุกอะไปดูการละเล่นไปดูละครอะไรก็ไม่สนุกละทำอย่างไรดีก็เลยคิดชวนกันว่าเฮ้ยไป ออกไปหาทางที่จะพ้นทุกข์ดีกว่า
อืม
พอออกไปบริวารของท่านเนี่ยก็มีอยู่250ใช่ไหมก็ไปด้วย เพราะว่าธรรมดาก็คือมีบริษัทบริวารเนี่ยอยู่แล้วแหละครับหัวหน้าลักษณะหัวหน้าหมู่บ้านลูกหลานคนรวยก็จะเต็มไปด้วยบริวารคือสมัยก่อนก็คือมันไม่มี
อืม
iPhone อะไรที่จะไปสะสมมันก็สะสมคนสะสมบริวารพวกนี้แหละ
อืม
ก็ไปบวชด้วยกัน พอไปบวชด้วยกันไปบวชที่สำนักของท่านสัญชัยปริพาชก
ท่านสนชัย ท่านสนชัยปริภาชกสมัยนั้น
เป็นประเทศปริพาชก
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหกคุรุที่แบบดัง
ดัง
เออ
ดังสถานอินเดียในสมัยนั้น
เป็น big name เป็น big name อ่า
เป็น big name แล้วคิดว่าท่านสัญชัยเนี่ยก็คือมีปรัชญาในเรื่องของว่าเป็นปรัชญาแบบน้ำไหลไฟมาคือแบบใครจะพูดอะไรก็โอเคด้วย
อืม
เช่นมีคนนึงมาบอกว่านี่ท่านคิดมีแนวคิดอย่างนี้ใช่ไหม ท่านขัดแย้งกับผมนี่
อืมอืม
เอาละท่านว่ายังไงแนวคิดของท่านท่านว่าอ๋อฉันพูดอย่างนี้นะ อ๋อฉันก็คิดเหมือนเธอนี่
อืม
เราไม่ได้ขัดกันนะเนี่ยสมมติอีกฝั่ง B มาฝั่ง B ก็มาหาท่านสัญชัยก็บอกว่าท่านไปคิดเห็นด้วยกับฝั่ง A ใช่ไหมท่านสัญชัยว่าเอ๊ะฝั่งแล้วทองฟั่นอ่ะท่านอ่ะคิดยังไง
อืม
ท่านคิดฉันคิดอย่างนี้อ๋อฉันก็คิดเหมือนเดียวกับเธอนี่ก็คือลักษณะเหมือนกับปลาไหลครับไปมาไปมาไปมา
อืมลื่นไหลไปเรื่อย
ลื่นไหลไปเรื่อย
อ่า
ดังนั้น สองคนสหายเนี่ย ก็เลยว่าเอ๊ะการสอนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์นะ
อืม
เราอะต้องหาครูบาอาจารย์ใหม่แล้วล่ะมันไม่ใช่ทางแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้น ต่อมาก็ไปก็คงจะเดินไปตามตลาดอย่างเงี้ยก็ท่านก็คือคนที่ไปเจอก็คือท่าน
อัสสชิ
อัสสชิเถระก็คือเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์นั่นแหละ
อ่าใช่พระอัสสชิ
คนที่ไปเจอก็คือท่าน
ภาษาริบุตร
ภาษาก่อนที่จะเป็นภาษา
หรือว่าอุปติสสะอุปติสสะ
ก็คือเป็นท่านอุปติสสะเดินทางก็ไปเจอโอ้ยลักษณะท่านเนี่ยมีกิริยามารยาทงดงามผิวพรรณผ่องใส ถ้าพระอรหันต์จะมีจริงๆในโลกเนี่ยก็ต้องเป็นท่านผู้นี้แหละ
อืม
ที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ก็พยายามเข้าไปเลยเขาพยายามเขาจะไปแบบหาโอกาสดีๆเพื่อจะเข้าไปซักถามเห็นท่านไปฉันภัตตาหารอยู่
อืม
ก็เข้าไปถวายน้ำใช้น้ำฉันปูอาสนะให้เรียบร้อยพอท่านฉันเสร็จก็เข้าไปถามว่า
อืม
ท่านเนี่ย บวชชอบใจในธรรมะของผู้ใดบวชอุทิศแด่ พระศาสดาผู้ใดพระอัสสชิเถระเนี่ยก็บอกว่าอ๋อข้าพเจ้าเนี่ยบวชเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม อืม อืม
แล้วธรรมะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสอนอย่างไร
อืม
พระ อัสสชิก็เลยแสดงธรรมเรื่องเยธรรมาเหตุปัทวาท่านสอิวลองพูดบาลีให้เต็มๆหน่อยว่าเยธรรมามีอะไรบ้าง
เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตอาหะเตสัญจะ โยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโน
แปลว่า
แปลว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงมีปกติสั่งสอนอย่างนี้
พอพูดจบ ท่านพระ
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
อืม
พอได้ดวงตาเห็นธรรมปั๊บโอ้พระคุณเจ้าจะไปไหนต่ออะไรมาเนี่ยก็คือว่าเราจะไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยโอ้ท่านโปรดท่านอาจารย์เนี่ยขอให้ไปก่อนเถิดผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่รักใคร่กันมากเนี่ยจะต้องไปบอกธรรมะเนี่ยที่ได้พบมาวันนี้แก่เพื่อนคนนั้นด้วย
อืม อืม อืมนั่นก็คือโกริตะ
ก็ ท่านโกริตะก็ท่าน
อืม
อุปติสสะก็เลยเดินทางไปหาท่านโกริตะแล้วก็แสดงธรรมซ้ำ ในคำที่พระมหาสมณะเนี่ยได้กล่าวไว้
อืมเอาท่านโกริตะ
ท่านโกริตะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมตามก็คือได้เป็นพระโสดาบันด้วยกันจากนั้นก็ทำการชวนเพื่อนจากสำนักสัญชัยเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา
อืม อืม อืม
แต่ว่าเพื่อนที่ บวชตามก็250ก็ไปด้วยแต่เพื่อนอีกส่วนหนึ่งที่
อืม
ยังเชื่อในลัทธิของอาจารย์สัญชัยก็ไม่ไปด้วยเช่นกันก็เดินทางไปหาพระบรมศาสดาตอนนั้นพระบรมศาสดาก็กำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ เพื่อน250ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาก็บรรลุพระอรหันต์แต่2องค์คนเนี้ยไม่บรรลุ
อืม
เพราะว่าเนื่องจากพระโบราณอาจารย์เปรียบเทียบไว้ว่าคนที่มีสัมภาระมากก็ใช่แบบคนที่มีความรู้มากเนี่ยก็จะมักติดในความรู้ของตัวเองมักติดในความคิดของตัวเองบางครั้งเนี่ยการจะรับความคิดใหม่ๆเนี่ยก็ทำได้ช้ากว่าคนอื่นเขาดังนั้น
อืมเป็นพวกที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆอ่ะว่างี้
จะเป็นพวกไม่เชื่ออะไรง่ายๆมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียนะครับ
เออ อืมคือท่านเปรียบอุปมาเหมือนกับการไปของพระราชา
อ่า
ที่จะต้องมีขบวนนั้นขบวนนี้คือติดตามไปคือกว่าจะไปได้ถึงที่ใกล้ๆก็แบบนี้ก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 กว่าจะตั้งขบวนเสร็จกว่าจะอะไรมีขนบธรรมเนียมแต่ว่าถ้าเป็นวณิพกยาจกอย่างพวกเราเนี่ยก็ไม่ไปง่ายๆเลย
อืม ไปง่ายๆบินปิ้วไปเลยอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยเพราะไม่มีอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วต่อมา พระ ยสะแล้วก็พระอุปติสสะ ก็ได้บำเพ็ญภาวนาก็จนได้บรรลุพระอรหันต์ต่อไปในนั้นแหละ
เมื่อกี้ พระอุปติสสะกับพระ
โกริตะ
ไม่ใช่พระอุปติสสะโกริตะกับอุปติสสะเนาะทีนี้ <coughs> ท่านโกริตะเนี่ยก็7วัน
7 วันบำเพ็ญภาวนา
บำเพ็ญภาวนาอยู่7วัน
บำเพ็ญภาวนาก็ เดินจงกรมภาวนาแต่เกิดสิ่งที่อย่างหนึ่งที่นักปฏิบัติภาวนาทุกคนน่าจะต้องผ่านก็คือความง่วง
ความง่วงหรือว่าถีนมิทะ
ถีนมิทะ
เป็นนิวรณ์ที่ยากจะฝ่าฟันไปเหมือนกัน
ใช่ ก็คือเกิดความง่วงมากอย่างเงี้ยจนพระพุทธองค์ต้องแสดงนิมิต มาบอกว่าอุบายแก้ง่วงมีอะไรบ้างพอท่านปฏิบัติตามอุบายนิมิตที่พระพุทธองค์ให้แนะนำให้แล้วท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์
อืม
นะครับแล้วก็ได้ชื่อใหม่
อืม
ว่าพระโมคคัลลานะ
อืม
ซึ่งตั้งชื่อตามแม่ของท่านคือแม่ท่านชื่อว่าโมคคัลลี
โมคคัลลี
ก็เลยลูกก็เลยตั้งชื่อว่าโมคคัลลานะ
อืม
ส่วนพระ อีกรูปหนึ่งก็คือท่าน โกริตะ
อันอุปติสสะ
ท่านอุปติสสะท่านอุปติสสะก็ทำการพัดวีให้พุทธเจ้าหลังจากนั้นก็คือพัดวีให้พุทธเจ้าเพราะว่ามีหลานของท่าน
อืม
โกริตะนี่แหละชื่อว่าทีฆนาคะ แปลว่าผู้ไว้เล็บยาว
อืม
ผู้ไว้เล็บยาวนะครับไว้เล็บยาวไม่ตัดเล็บอย่างเงี้ย
ทีฆะก็คือยาวนาขาคือเล็บนาขานาขาเนี่ยคือเล็บ
นาคะคือเล็บ แปลว่าเล็บ ก็ไปก็มีวาทะที่จะไปโต้วาทีกับพระพุทธเจ้านั่นแหละว่าทำไมเอาลุงตัวเองมาอย่างเงี้ยลุงตัวเองไปยอมพระพุทธเจ้าได้ยังไงทั้งที่เป็นคนมีสติปัญญาสูงอะไรเงี้ย
อืม อยากจะมาลองของว่างั้นเถอะมาโต้วาที
ใช่มาลองของ พอพูดขึ้นมาพูดว่าไงพูดเลยก็เลยบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยข้าพเจ้าไม่ชอบใจทั้งหมดแหละ
อืม
มาก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยพระพุทธเจ้าว่า ท่านเธอก็ไม่ควรจะชอบใจความคิดกันนั้นของเธอด้วย
อืม
พอโอ้โหสะดุ้งเลยเพราะว่าตัวเองก็คิดว่าตัวเองใช้คำนี้แล้วปราบลัทธิต่างๆมาเยอะแยะเนี่ยพอโดนสะดุ้งเลยพระพุทธเจ้าก็เทศต่อ
อืม
เทศต่อปั๊บพอพระ ที่เป็นอาของท่านเนี่ยก็คือพัดถวายการพัดวีพระพุทธเจ้าอยู่ใช่ไหมครับไม่มีพัดลมไม่มีแอร์ก็ต้องพัดวีก็จิตก็น้อมตามธรรมที่พระพุทธองค์ ได้เทศสั่งสอนทีฆานะคะปรากฏว่าไอ้คนที่พัดเนี่ยบรรลุพระอรหันต์
อืม
ไอ้ ทีฆานะคะได้แค่ธรรมะ ได้แค่ธรรมะขั้นต้น
อืม
นะครับพระพุทธเจ้าก็เลยเปรียบเทียบเหมือนกับคนที่ไปกินอาหารที่เตรียมไว้ให้คนอื่นน่ะแต่ได้รสชาติได้ประโยชน์มากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นวันนั้นแหละซึ่งก็เป็นวันที่เป็นเข้าสู่มาฆฤกษ์นั่นแหละครับแล้วในวันนั้นเนี่ย พระ อีก 1,200 กว่ารูป
อืม
ก็ได้มาประชุมหนุ่มกันณที่นั้นแหละ
อืม
ซึ่งเวลาประชุมหนุ่มกันนั้นเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน เฉลยซิเซอยู่
คือเป็นเวลาจะบอกว่าเป็นเวลาบ่ายๆแต่ว่า
เป็นเวลาบ่ายๆ
เอะเวลาเราเห็นในรูปภาพที่เรา
ในพุทธภาพพุทธประวัติหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะเห็นเป็นเวลากลางคืน
เป็นเวลากลางคืน
อาจจะหมายถึงว่าแสดงธรรมจนถึงกลางคืนหรือเปล่าหรือว่าในความหมายหนึ่งอาจจะหมายความว่าคือพระจันทร์เนี่ยอาจจะสื่อถึงว่าอ๋อตอนนี้เป็นมาฆฤกษ์นะเป็นวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสื่อไปอย่างนี้เนาะซึ่งทำให้เราเข้าใจ
อ่า อืม
ผิดก็ได้ใช่ไหมแต่เราต้องรู้ก่อนว่า
อืม
ตอนแสดงธรรมจริงๆนะเป็นเวลาบ่ายคล้อย แล้วก็แสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์นั่นแหละตอนนี้เราจะมานับว่าพระที่ไปจริงๆนะมีเท่าไหร่
อ่า
หนึ่งกลุ่มแรกก็คือ กลุ่มของพระยศ
พระยศ
พระยศไปเผยแผ่ธรรมะ
อืม
พระปัจจวัคคีย์ไปเผยแผ่ธรรมะไม่ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้
อ่า พระภัททวคี
ภัททวัคคีย์30ก็ไปเผยแผ่ธรรมะ
อืม
ไม่ได้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้
อืม
ส่วนพระที่เข้าร่วมประชุมก็คือมีพระของหมู่ชฎิลสามพี่น้องใช่ไหมอดีตชฎิลสามพี่น้อง
อ่า
ก็คือพี่มี500น้องมี
อืม
300 แล้วก็น้องคนเล็กก็มีอีก200รวมกันเป็น
อืม
1,000 แล้วก็บวกพี่ที่เป็น
อืม
คณาจารย์3ท่านเนี่ยก็คือเป็นอีก3เป็น 1,000 อีก3องค์
อืม
แล้วก็ต่อมาก็คือ ฝ่ายของพระยศ
อ่า
ขออภัยครับคือฝ่ายของพระ สารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
อ่า
ก็มีบริวารอีก250 รวมกับพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะก็เป็น252 รวมที่มาทั้งหมดก็คือฝ่ายของ
อ่า อ่า อืม
อดีตชฎิลแล้วก็ฝ่ายของพระ ฝ่ายของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก็เป็น
1,055 อืม
1,255 องค์หรือพระ55รูป
อืม และทีนี้ก็ถ้าแม่นรวมพระพุทธเจ้า
ถ้าไม่รวมพระพุทธเจ้าถ้าไม่รวมพระพุทธเจ้าที่ประชุมด้วยนะพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธานนะครับซึ่ง
อ่า อ่า
ทำไม ไม่รวมหัวหน้าล่ะใช่ไหมล่ะครับก็คือก็อาจจะเป็นอยากให้เลขลงตัวไหม
อืม อืมอาจจะคือ
คนโบราณก็อาจจะให้เลขลงตัวแล้วก็นับขนาดไม่ก็เลยไม่นับคณาจารย์ที่เป็นหัวหน้าน่ะลงไปด้วยก็เลยมี 1,250
คืออยากให้มันเป็นเลขถ้วนมาก
ให้เป็นเลขถ้วน
เหมือนกับเรื่องชาดกในพุทธศาสนา ที่แบบว่าเออมี500ชาติอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆก็คือ547อะไรแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยซึ่งก็คืออยากให้มันง่ายง่ายง่ายพระเจ้า10ชาติอะไรก็คือพยายามตัดให้เป็นเลขลงตัวเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยอายุพระชน80นะที่จริงก็คือ81 เพราะมีหลักฐานที่ว่าตอนอายุ80นี่ยังไปคุยกับพระราชาอยู่เลยว่าพระองค์มีอายุ80หม่อมฉันก็มีพระชนมายุ80เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งแล้วก็อีกปีหนึ่งถึงจะปรินิพพานก็คือแสดงว่าพระองค์จริงๆแล้วมรณะที่ เข้าสู่ปรินิพพานเมื่ออายุ81ปีนะครับแต่ว่าในคัมภีร์เราก็คือทำให้ง่ายต่อการจดจำเอง
ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสมอ Talk ด้วยนะครับ